Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.
สวัสดีครับ Bonk Bank Kawaii Academy Channel ครับผมก็มาสำหรับวันศุกร์นะครับที่มีการอัปเดต patch ใหญ่ patch ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง patch นะครับก็ patch นี้มีอะไรบ้างเราพาไปดูกันทีละอย่างก็แล้วกันนะครับถ้าผมตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะจ๊ะเอาล่ะดูครับผมดูที่นี่ก่อนครับนี่ครับตั้งค่าระบบครับเราสามารถเปลี่ยนบัญชีได้นะครับเนี่ยนะครับก็คือสามารถล็อกอินไปใช้ตัวอื่นได้นั่นเองนะครับโดยการกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับเป็นการสลับบัญชีนะครับตอนนี้แมวเริ่มกวนผมแล้วนะครับปีนขึ้นมานะครับเอาช่างมันเถอะครับเอาละครับอย่างที่2ก็คือมีระบบของการ แลกมิตรภาพกันครับก็คือใช้ไอเหรียญเนี่ยนะครับเพื่อซื้อของแลกมิตรภาพให้แก่กันได้นะครับแถมยังแลกใบสัญญาแบบสุ่มด้วยนะครับส่วนจะออกตัวไหนนั้นไม่รู้นะครับไม่รู้จะออก V9 ได้หรือเปล่านะครับสำหรับตรงนี้นะครับใบสัญญานักรบสาวแบบสุ่มนะครับเอาล่ะเดี๋ยวก็ได้รู้กันเดี๋ยวผมจะไปถาม GM มาให้นะครับแล้วอาจจะมาตอบไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับส่วนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าคืออะไรนะครับตัวสุ่มระดับต่ำอะไรแบบนี้นะครับส่วนใหญ่คิดว่าคงจะให้ไอ้นี่กันแหละครับผมนะโอเคครับผมส่วนเหรียญตรงนี้นะครับผมยังไม่แน่ใจว่าได้ยังไงนะครับแต่เห็นบางคนได้กันแล้วนะครับคงจะอาจจะเป็นเพราะว่ากดรับของขวัญอะไรกันแบบนี้ก็คงจะมาเพิ่มเหรียญตรงนี้ให้นั่นแหละนะครับถ้าใครมีข้อมูลก็บอกผมด้วยละกันนะครับอย่างต่อมาครับก็คือระบบเพื่อนออนไลน์นะครับก็จะมีการส่งเนี่ยครับสติกเกอร์นะครับมีตั้งหลายแบบเลยนะครับสติกเกอร์เหล่านี้นะครับก็นี่ครับส่งซุนกวนไปให้เทพบังหน่อยครับนะครับและด่าด้วยครับ <laughs> โอ้ไม่ใช่ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหส่งให้ผมกันใหญ่เลยครับ เอาละครับ เรื่องสติกเกอร์เนี่ยนะครับยังไม่พอนะครับยังลุกลามไปอยู่ในนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับส่งกันใหญ่เลยครับบ้าที่สุดนะครับบ้าบอเลยครับทีนี้จะอ่านก็คงจะยากขึ้นแล้วนะครับนะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเอาต่อมาครับมีเรื่องอะไรอีกหรือก็เป็นระบบของเป้ครับผมเข้าไปดูที่เป้ครับผมตอนนี้เป้เนี่ยสามารถ search หาของได้นะครับจัดเรียงได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นผมแต่ว่าอย่างนี้ยังเรียงไม่ได้เห็นไหมครับต้องขยับขึ้นไปหน่อยครับเรียงตามคุณภาพนะครับเรียงตามจำนวนที่มีเรียงตามเลเวลอุปกรณ์หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับตามลำดับนะครับแบบนี้เป็นต้นนี่ก็จะเรียงตามจำนวนที่มีนะครับจากอะไรเนี่ย จากน้อยไปหามากมึง <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับเอาล่ะนอกนั้นมีอะไรอีกไหมเหรอ น่าจะมีอย่างอื่นอีกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมนึกนิดนึง ก็อ๋อโอเคในระบบ PK ครับ PK เรามาดูครับบันทึกศึกของเราตอนนี้นะครับในระบบ 1-1 นะครับเราสามารถดูได้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นโดยที่ไม่ต้องกดเข้าไปดูวิดีโอนั่นเองนะครับก็คือข้ามไปเลยนั่นแหละนะครับก็สะดวกโยธินดีเหมือนกันนะจ๊ะเอาต่อมาครับ สิ่งที่เพิ่มมาก็อยู่ในนี่เลยครับศึกการงานนี่เราจะมันจะมีบอกครับนี่ครับเห็นไหมครับว่าการงานเราทำครบ10ชั่วโมงหรือยังนะครับจะมีหลอดขึ้นตรงทีมตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันจะมีหลอดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มากดรับถูกเวลามันเต็มนั่นเองไม่ต้องมาคอยดูตัวอักษรสีแดงอีกต่อไปแล้วนะครับ มีอะไรอีกหรือเมืองท้องฟ้าเป็นใหญ่ในประเทศ บททดสอบไม่มีอะไรครับห้องสมุดก็ยังไม่มีอะไรอ๋อมีอัปเดตนักรบสาวตัวใหม่มาหลายตัวเลยนะครับ ก็ไปตามอ่านกันเอาเองนะจ๊ะนะตัวใหม่มาแล้วนะครับ5ตัวมั้งครับรู้สึกว่าที่จะมีข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับก็มีตัวนี้ครับนี่ครับนี่โจเสงนะครับเจงโส มีใครอีกวะ อ๋อนี่ครับผมแม่มดตัวนี้นะครับซูมาซือนะครับเก่งนะครับตัวนี้ความจริงเก่งทุกตัวเลยนะครับนี่ตัวนี้ยิ่งหลายคนอยากได้นะครับยันยูนะครับคล้ายๆยันฮีหรือเปล่า <laughs> สงสัยจะไปยันฮีมาดูท่า <laughs> โอ้ไม่ได้นะครับเอาแล้วนี่ครับนี่สุมาอี้ครับผมไปอ่าน skill กันดูเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับจุกจินนะครับอ่านให้ถูกนะครับอย่าอ่านเป็นอย่างอื่นนะครับ จูกัดจินนะครับนอหนูนะครับไม่ใช่หมอม้าโอเคครับผมมีอะไรอีกไหมหรือก็มีตรงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับผม นะครับพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายของเรานะครับก็จะมีนี่ครับคู่มือนิทัศน์นะครับดูตื่นเต้นขึ้นมากครับทำอะไรได้บ้างสำหรับคู่มือนิทัศน์นะครับถึงเฮียอะไรไม่ได้เลยนะครับก็มีรูปให้มึงดูสวยๆนั่นแหละนะครับนี่ดูแต่ละรูปครับเบลล่านะครับ แล้วก็นี่หลายตัวเลยครับหลายตัวเลย เอาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เข้ามาดูกันเอานะครับใครชอบใจตรงไหนก็เม้นไลค์ลงไว้ข้างล่างนะครับหรือจะสอบถามอะไรก็ถามนะครับหรือจะมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับมีอะไรอีกไหมมีครับผมนี่ครับตรงนักรบสาวเนี่ยนะครับสังเกตนะครับว่าตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มี VIP สูงๆนะครับแต้ม skill สามารถอัพได้ทีละ50เลยครับก็หมายความว่ามันเก็บได้เต็ม50นั่นแหละเราจะได้ไม่ต้องเข้ามากดบ่อยๆนั่นเองนะครับจะไม่ต้องเข้าเกมมาบ่อยๆก็ทำงานทำการกันไปได้นะครับนี่แบบนี้นะครับมีอะไรอีกก็คือมีปลุกโจหยินครับซึ่งผมทำคลิปปลุกไปแล้วนะครับก็รอติดตามแล้วกันครับตอนนี้ก็เดี๋ยวดูภารกิจให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับก็นี่ครับนี่เห็นไหมก็ตอนนี้ผมพัก กำเหล่งไว้ก่อนนะครับก็เพราะว่ามันมีของคูณ2ไงนะโอเคประมาณนี้ครับผมมีอะไรตรงไหนอีกไหมหรือ ผมคิดว่าน่าจะมีอีกอันนึงครับก็คืออยู่ในนี้ครับนี่ ตรวจดูสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของเรานะครับมีสัตว์นะครับฟูล่านนะครับกับบอนนี่โผล่เข้ามาใหม่นะครับอ่าน skill แล้วโหดสัสๆเลยนะครับแต่ผมเชื่อนะครับพอได้มาจริงๆก็มึงก็ไม่ใช้กันหรอกไอ้สัตว์เพราะว่าคุณทำดาวไม่ได้ไงแล้วมันก็สู้ไอ้ตุ้ยนุ้ยไม่ได้ประมาณนี้แหละมันช้าเกินนะเอาล่ะแต่ถ้าทำดาวได้มันโคตรโหดโคตรโกงเลยนะเว้ยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับใครเติมก็เทพไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เทพสักขนาดนั้นนะครับมันอยู่ที่การจัดทีมด้วยนะจ๊ะโอเคละครับก็คิดว่าคงจะหมดแค่นี้แล้วนะ มีตรงไหนอีกไหมเท่าที่ผมนึกได้ก็ น่าจะไม่มีแล้วครับนี่ก็พูดหมดแล้วนะครับอัพมาหลายอย่างเลยนะครับส่วนถ้าเกิดว่ามันเวลาอัพ patch ใหญ่เนี่ยมันจะชอบมี bug มีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะครับถ้ามันมี bug อะไรก็เขียนไว้ใต้คลิปก็ได้เดี๋ยวผมช่วยแจ้ง GM ให้นะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็คงขอจบแค่นี้นะครับ6นาทีสั้นๆนะครับก็ขอลาไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้คนที่คุณรักคุณชอบนะครับ เอาวันนี้อารมณ์ดีเห็นบ้างมาอัดตอนเย็นไงมันตื่นนะปกติอัดแม่งเช้ามืดนะครับงานก็ยุ่งบางทีก็ตี 2ตี 3นะก็เลยแบบมึนๆง่วงๆนะครับวันนี้ก็เลยพูดเป็นต่อยหอยแตกเลยนะครับโอเคครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night, two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society.